สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของเล่นครับวิทยุ ดอทคอม นะครับ คลิปนี้นะฮะส่งงานให้กับคุณสุรชาตินะฮะจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เอา Huina หนึ่งห้าเก้าสองนะฮะมาอัปเกรด servo เหล็กนะครับ แล้วก็ทำถ่วงให้ด้วยนะฮะนี่ครับ เรามาทดสอบสินค้าก่อนส่งนะครับ ตัวรถนะฮะหลังจากอัปเกรดแล้วนะครับ ก็จะมีไฟตรงนี้นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเปิดไฟนะครับ นี่ครับ นี่นะฮะมีไฟนี่นะครับ แล้วก็เราทำถ่วงให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะไฟที่หลังคานี่นะครับนะฮะเราก็ใส่ให้ด้วยนะครับ ตามมาตรฐานร้านเรานะครับ แต่ลูกค้าไม่ติดสติกเกอร์เท่านั้นเองนะครับ โอเค ตัวนี้หมุนแบบถ่วงหลังครับ นี่นะฮะ ตัวนี้คือหนีศูนย์ถ่วงนะครับ โอเค ทีนี้ก็ทดสอบการเดินแท็กครับ ขุดตักเทตักนะครับ ยกอาร์มครับ หมุนครับ ควบคุมแขนอาร์มบุ้งกี่ครับ ควบคุมการปิดเปิดไฟตรงนี้นะครับ สวิตช์ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ทั้งระบบเราดีไซน์ให้ควบคุมจากรีโมททั้งหมดนะครับ เปิดเสียงตรงนี้นะครับสินค้าทำงานสมบูรณ์นะฮะ ขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับ จากจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ คุณสุรชาตินะครับ ที่เอาตัว Huina หนึ่งห้าเก้าสอง มาอัปเกรด servo เหล็กจากกับทางร้านเรานะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ